คุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกปัด
ค่ะ คุณณัฐฑีคะ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมานะคะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ 1,739 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ก็เห็นได้ว่าราคาทองคำก็ค่อนข้างปรับบวกขึ้นมาเรื่อยๆเวลามีการปรับตัวลดลงก็ปรับตัวลดลงในระดับที่เล็กน้อยนะคะแล้วก็ยังคงปรับตัวบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าถ้ามาดูเป็นค่าเงินบาทในบ้านเรานะคะจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ราคาทองคำในตลาดบ้านเราอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
25,500 บาทต่อเนื่องมา 3 วันแล้วนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากค่าเงินบาทเพราะฉะนั้นต้องเตือนนักลงทุนว่าในช่วงนี้นะคะก็ติดตามราคาทองคำแล้วก็ต้องติดตามในเรื่องค่าเงินบาทด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการลงทุนอย่างที่บอกไปคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้ อย่างเฉพาะวันนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เราจะเห็นทิศทางหรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองนะคะในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าแนวรับนะคะจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,710 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ 1,760 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะถ้าดูเป็นเงินบาทนะคะแนวรับอยู่ที่ระดับประมาณ 25,100 บาทนะคะส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ระดับ 25,800 บาทไทยนะคะก็ต้องดูว่าตรงระดับแนวต้านที่ 1,760 ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะถ้าสามารถผ่านระดับนี้ไปได้ก็อาจจะได้เห็นที่ระดับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึง 1,800 เหรียญเนี่ยก็จะมีสามารถบวกขึ้นไปในด้านเงินบาทถึง 600 บาทไทยนะคะแต่ก็ต้องมาดูในด้านค่าเงินบาทด้วยนะคะถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าก็อาจจะไม่สามารถบวกขึ้นไปถึง
ค่ะ
26,000 กว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้นะคะก็อยากที่จะให้นักลงทุนเข้ามาทยอยสะสมเวลาราคาทองคำปรับตัวลดลงนะคะแนวรับระดับประมาณ 1,700 เหรียญ 1,710 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นแนวรับที่นักลงทุนระยะกลางระยะยาวเข้ามาทยอยสะสมได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นก็เป็นนะคะกรอบการเคลื่อนไหวแล้วก็ปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะจาก Classic Gold Future ค่ะ ส่วนในด้านของ